ทุกคนคะ วันนี้ Lion EV จะพาไปดูรถจักรยานไฟฟ้ารุ่นอัปเกรด ปี 2024 พร้อมมอเตอร์ 450 วัตต์ รุ่นนี้เลยค่ะ LION S09 ปี 2024 บอกเลยว่าไม่ธรรมดา จักรยานไฟฟ้าสุดฮอต เปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งคัน อัปเกรดให้ดีกว่าเดิม บอดี้วัสดุ ABS ทำสีแบบพิเศษสไตล์ Lion EV รอบนี้มาด้วยกัน 6 สีโดนใจ ได้แก่ สีแดง สีม่วง สีเขียว สีลูกพีช สีออร่าพายเล่นแสง และสีส้มค่ะ ลวดลายอัปเกรดใหม่ในรุ่นปี 2024 นี้ กุญแจและสมาร์ทรีโมท Lion EV ชุดใหม่ ปุ่มควบคุมความเร็ว รอบนี้ S09 มาพร้อมกับไฟฉุกเฉินด้วย ไฟเลี้ยวแบบรมดำเพิ่มความสปอร์ต ไฟหน้าโปรเจคเตอร์และ LED backlight โช้คคู่หน้าใหม่ของ Lion EV ทนทานซับแรงกระเทือนได้ดีขึ้น ไฟทับทิมสะท้อนแสงยามค่ำคืน เพิ่มความปลอดภัย ด้านหน้ามีช่องใส่ของ เบาะหนังวีแกน พร้อมที่พิงหลัง มอเตอร์ไฟฟ้า 450 วัตต์ ให้คุณได้ใช้มอเตอร์ได้ยาวนานยิ่งขึ้น ความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง S09 มาพร้อมแบตเตอรี่ 48 โวลต์ 12 แอมป์ ให้ความเร็วกว่า 40-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Lion EV รถไฟฟ้าคุณภาพสูง รุ่น S09 อัปเกรดใหม่ ด้วยรูปโฉมที่สวยงาม โดดเด่น วัสดุดี ขับขี่สบาย เหมาะสำหรับการขับขี่ในระยะใกล้ๆ บอกเลยว่าประหยัดสุดๆ ด้วยค่าไฟแค่กิโลละ 7 สตางค์เท่านั้นเอง แถมเซอร์วิสก็ง่าย ประกอบที่ไทย อะไหล่พร้อม สนใจเป็นเจ้าของ Lion S09 ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยค่ะ